ราดหน้า ใส่ผักบุ้ง เห็นราดหน้าแล้วนึกเดี๋ยวใช่ ใส่ผักบุ้ง ลวกผักบุ้งใส่ค่ะ อืม อืม ผักบุ้ง อร่อยเลยนะ ทุเรียนไปค่ะเมื่อกี้
หูตา มือ ตา จมูก ปาก
กินข้าวยังตั๊ก หนูกินข้าวยัง พี่ทักหาน้องซ่านะทักหาในในอันนี้น้องซ่านะ
คอไข่
แอดมินไม่ตอบเดี๋ยวรอสักครู่เพราะว่าออเดอร์หนึ่งประมาณประมาณห้าคนหนึ่งประมาณห้านาทีนะคะใช้เวลานานนิดนึง
คอไข่ดูเท้าเราเปลือกของเราเราไปเข้ามา
อืม
โอ้คุณคุณเขา ก็ฟ้าเราอือใจแค่กระดานใจ สีสีเหลืองกระจางวิ่งหนี สุดโลล่างสี โอเสีผู้ ผู้นิ้งโซฟา แม่สวมปันเราผู้จักมีขัน เราจานเข้ามาจอง
คือมันมากับเส้นมันไม่ได้แยกออก
เราเดไม่นอนเราเด็กก็มีวัน
ถอยเกือบทันเมื่อกี้
เราดาวดามช่วง
พี่เนดูมวยค่ะ พี่เนดูมวยอยู่บนห้อง อร่อยจัง
ตัวจักอันอดจุนตัวตรงคนนิยมไม่รู้ปากไป เราไม่
มาสิพี่จอย
สม ปอปาจากลมปอบิงจอแจง
อยู่ไหนก่อน ติดแฟนนะทุกวันนี้มีแฟนแล้วติดแฟนนะ
ปอผาจงแจนปอปานบางจันปอปัน
ไม่มาหาน้องเลย
แจน ตัวกันไหม
ตั้งแต่มีแฟน
กะ จะยักเทียมใน
เรากัดไม่สบาย
เดีย ไปไป โอดิงใจ ดาวโดเป็นดวงดาวอย่าเรียกเขาเขาจะดีดวงดาวตัวเสียดาวกันนองโนเรไม่มอง
หอหีบใส่ผ้า
โอเค
ใส่ผ้า รอจุฬา หอหีบใส่ผ้าก่อนเร็ว
เป็นข้าไม่นอง โยเรียงโยโยคุตาเต้า
อืม
A B D A A B D A B U A A A B G O.
A B C D E ท่องใหม่ โรงเรียนมีค่ะแต่มีไม่เยอะ โรงเรียนมีไม่เยอะ วันนี้มีน้อย ใครจะมาเอามาได้เลยนะจ๊ะ หนูไม่ติดรอดอไม่ต้องเสียใจปีหน้าสอบใหม่นะ เขารับน้อยเหรอโควต้าเขาให้มาน้อยเหรอ ไม่ต้องเสียใจ ปีหน้าสอบใหม่ ให้เพื่อนเขาเรียนไปก่อน ห้องนี้มีไหมมีค่ะ มีนิดเดียวแต่ว่า เราขยันมากขอบคุณครับ ก็ให้โรงเรียนละกี่คนคะ สอบอะไรไม่ผ่านวิ่งเหรอ เดี๋ยวเขาก็หารคะแนนเฉลี่ยกันอยู่นะ ต้องสิทธิ์ดำพื้นให้เยอะๆ เขาจะเอาคะแนนมาเฉลี่ยกัน ทีมช่วยเรื่องฝ้าถูกต้องค่ะ อืมวิ่งไม่ได้ ก็คือหิวตามร้อยเปอร์เซ็นต์อร่อยมากค่ะราดหน้า วิ่งไม่ได้ เป็นลมปะเนี่ย เป็นลมปะน่ะ อืม อร่อยมากค่ะ หิวตามร้อยเปอร์เซ็นต์ ราดหน้าผักบุ้งแม่ วิดพื้นยี่สิบเก้าต้องทำคะแนนถ้าวิ่งไม่ได้ต้องวิดพื้นหรือซิทอัพให้ได้เยอะๆของเบียร์เมื่อก่อน ได้เยอะนะ ตอนที่ไม่แห้งไรอ่ะ น่าใส่มากขอบคุณครับ กินราดหน้าค่ะแม่ เหนื่อยไหมรอดอเหนื่อย ตากแดดตากลม ฝึกตากฝนตากฝนตากฝน ฝึกความอดทนฝึกความมีวินัยให้ตัวเอง มาสายก็ไม่ได้ ดีนะลองเรียนดู ปีหน้าสู้ใหม่ใช่ร้อยไม้ร้อยค่ะ จบปีห้าค่ะ จบประมาณปีห้า ฝึกที่เขาชนไก่สนุกมาก รอเคราตินได้เลย ทุเรียนเสาร์อาทิตย์นี้น่าจะไม่มีค่ะหมดพรุ่งนี้แหละ น่าจะหมดพรุ่งนี้ ขอซื้ออะไรนะคะฝนตกไหมไม่ตกครับ แต่หนูไม่ แต่หนูไม่รู้ว่าจะต่อปีสามที่ไหนถ้าหนูติดปีหน้า เรียนเรียนอะไรอยู่คะตอนนี้ เรียนอยู่ที่ไหนเอ่ย ฉีดปากอะใช่ ฉีดปาก ขอซื้อเคราตินก่อนได้ไหมสักห่อโอ้ยไม่มี เหลือไม่เยอะ ห่อหนึ่งนะซองหนึ่งอะ ให้ก็ได้ ให้คนเดียวนะแต่ว่า พักสวยขอบคุณครับ ติดใจเคราตินเหรอ